โอ้ โหดากออก ไปครับ โอ้ ต้องหมอบแล้ว โอ้ ก็เราก็จะขี่ลงน้ำเลยนะครับ
เมาคลีล่าสัตว์ก็สู้เพื่อนผมไม่ได้หรอกครับ มันล่าเด็กบ่ายพฤษภาคมแอนนิวอภิชาติ
สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับวันนี้เราก็มาขี่รถเล่นกันนะครับ นานๆทีมารวมตัวกันนะครับ <laughs> ก็ที่มาร์กนะครับ ทั้งจากที่ไม่ได้ไปขับรถเล่นมาด้วยกันประมาณ6 เดือนประมาณนี้ครับ6 เดือน 7 เดือนแล้วครับ ตั้งแต่คันดำปีของแกนะครับตอนนี้ก็พังแล้วครับ ก็เป็น110คันใหม่นะครับก็น่าจะไปขับเล่นชิวๆนะครับ ก็เมื่อวานแกก็ไปทริป หนองพอกมานะครับ วันนี้เราก็ มาขับเล่นชิวๆนะครับ กะดองคลิปไว้ลงนะครับ ก็มากับพี่ริวสปินนะครับคันนี้ก็
หาหกหาหกกันเนี่ย
มีแต่โอ้ย56นะ คันนี้ก็น่าจะเป็น56นะครับ
เอาคือว่าเฮ็ดตู้เฮ็ดเดิมแล้วคือได้สิ่ง
ส่วนคันนั้น มีชักด้วยนะครับต้องรอดูนะครับ คนขับแบบ ตัวโคตรใหญ่โคตรใหญ่ครับแต่ว่าแบบ โคตรเอาครับต้องรอดูครับ ไปเลยป่ะเนี่ย มันสีคำก่อนนะ
ถึงหมวกกันน็อก
<laughs> ไปครับทุกคน ก็ไม่ได้ขับคัน110มาตั้งแต่125เสร็จผมไม่ได้ขับเลยครับ ดูครับดูฝุ่นก็วันนี้มาเคาะสนิมสักหน่อยนะครับ ไปครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะโดนไปรุ่นเสิร์ฟหรือเปล่านะครับ ก็มาด้วยกัน1 2 3 4 5 5 คันนะครับรวมรถผมด้วยครับ ก็ดูครับโคตรดูสเตอร์ดีครับทุกคน คนขับแบบเกือบคนขับ100 โลแต่ว่าสเตอร์แบบโคตรเล็กอะ
เขาบอกว่าพี่เนี่ย
น่าจะประมาณ59ชัก3ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็มาขอสนิมสักหน่อยครับ ไปครับคลิปนี้ก็น่าจะได้หมอบยาวๆนะครับไม่รู้ว่าจะตามพี่ๆเขาทันหรือเปล่านะครับ มีรถผมลูกเล็กคันเดียวนะครับขนาดวัยรุ่นอินโดคันนั้นยังเป็นลูก56เลยครับ56 57เนี่ยแหละครับ ก็ผมนำไปก่อนนะครับเพราะว่าพวกพี่แกไม่รู้จักทางนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปแวะปั๊มเติมน้ำมันเติมลมมานะครับ รถผมน่าจะไม่ได้เติมอะไรนะครับ เลี้ยวนะครับ โอ้ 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 บอก53นะครับคันนี้น่าจะลูกโซนิก ก้านบีฟอร์ดประมาณนี้นะครับ หมกจัดครับ ลิ้นอาจจะพันกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้างหน้าก็ต้องว่าเบากว่านะครับเพราะว่าเขา ทำถนนใหม่นะครับ ก็ต้องระวังวัวกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะคนเอาวัว มาที่ทุ่งนานะครับ <coughs> ระวังงัวด้วยครับ เบิ้งดีๆกัน ฮะ มีอยู่กัดทางแบบนี้ล่ะ <laughs> นี่ครับอินโดสีโคตรจ้าบครับ เฮ้ย ไป โอ้ โอ้ โอ้ทันหมดแล้วทันหมดแล้ว โอ้ผมไม่ได้ขับนานนะครับอาจจะแบบ รถมันอาจจะอืดๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าใช้ทุกวันมันก็แบบจะจี๊ดจ๊าดนะครับเป็นรถดันโลครับ โคตรเอาครับ รถอืดจัดอะ รถโคตรอืดอะ โอ้ โอ้ โอ้โคตรเอาครับ วิ่ง150โดนสวนนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าคันนั้น ลูก58ครับ ลูกโซนิก ก้านวีฟอร์สองคันนี้ลูกเกือบเท่ากันนะครับ คันนั้นน่าจะ59คันนี้ประมาณ58นะครับแต่ว่าคันนี้มีชักนะครับ ของเรา53แบบแท้ๆเลยครับก็วิ่ง ถือว่าลูก58นี้ แทบไม่ออกเลยครับห่างกันนิดเดียวครับ ผมก็ถือว่าพอใจ ในสเต็ปของผมอยู่นะครับลูก53นะครับรถดันโดโอ้ย รถดันโลไม่ได้ขับสักครั้งเลยครับ ก็แบบ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ58 59ก็พอได้เล่นได้ขำอยู่นะครับ นี้แทบไม่ออกเลยครับ ดูครับ โคตรแห้งอ่ะ โคตรแห้งอ่ะโอ้แต่ว่านี่ ถือว่าแบกลูกสุดๆอ่ะเครื่องค้นขาวอีก
น้ำลาไปเด้อ
53ยังก่อนครับ ไปอีกบ้านนึงครับ <laughs> โอ้ โอ้ด่าก่อน ไปครับ โอ้ต้องบอกแล้ว โอ้ยถ่าย พายุปานโคตรแห้งอ่ะ โอ้ ใครจะไปตามกันครับแบบนี้ โอ้ โดนสวน โดนพี่ๆเขาสวนหมดเลยครับ แต่ว่าคันนี้โคตรแรงครับ แกบอก53นะครับแต่ตอนนี้ แกเพิ่งไปอัพสเต็ปมาประมาณ 2-3 วันที่แล้วมาครับ ผมว่าไม่ใช่53หรอกครับ ทำหมด 6,000 น่าจะมีขวานแข็งใหม่อยู่นะครับ โคตรเอาครับ ทางไปดวงจันทร์ <laughs> แม่งเข้าปาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คนเบิดแล้ว คนเบิดแล้ว ปกตินี่คนเต็มเลยเด้ รอพี่มาร์คก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้ดูดูดู ดูวิวบรรยากาศนะครับมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้นโยคาแบบโคตรเยอะเลยครับก็จะเป็นมีหนองน้ำแบบวิวสวยๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับปกติวัยรุ่นเต็มเลยนะครับแถวนี้ ช่วงนี้มันค่ำแล้วครับนะครับก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ ก็เราก็จะขี่ลงน้ำเลยนะครับ ดูครับมีคนหาปลาด้วย
นี่วันนี้เราอาจจะโยนหมอบอยู่